ของเรานั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะขอแนะนำบัตร X Generation แค่
เอาบัตรก่อนเอาบัตรก่อน
เป็นบัตร X นะคะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะที่มีอายุมากกว่า 23 ปี
ไป เราก็จะไปนี่นะคะ ได้ตั๋วมาแล้ว
อภินิหารไวกิ้งมังกรนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อป๊อปคอร์นปะ
เออ ไม่รู้เลย
โอเค เพื่อนๆคิดว่าเอาอันไหนดี
เอา
อ่า
อันสุดท้ายครับอันสุดท้าย
มีไหม ดูเรื่องนี้นะคะ
Roblox อันนี้ใน Roblox ครับ
เดี๋ยวจะดูว่ามันสนุกหรือเปล่าเดี๋ยวจะมารีวิว
อันนี้
โอเค
ถ่ายรูปไหม นี่ ถ่ายรูปไหม
มา สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ คุณแม่ให้10 เต็ม 10เลยค่ะ สนุกมาก ตื่นเต้นทุกฉาก แล้วก็น่าติดตามค่ะ อย่าลืมพากันไปดูนะเด็กๆ บ๊ายบาย